สวัสดีเจ้าลูกศิษย์แล้วก็ เอฟ ซี นะคะ วันนี้แม่มดจะมาตอบคำถาม สำหรับ ท่านที่ส่งคำถามมานะคะ เป็นคำถามมาจาก คอมเมนต์นะคะ เพราะว่าของเพจคุณสมชาย แม่มดก็ยังไม่เห็นว่ามันมันเป็นอันไหนนะคะ ว่า เป็นคอมเมนต์ว่าเขา เป็นโรคมะเร็งแล้วก็ได้ใช้กัญชา แต่ว่ารักษาแล้วไม่หายก็เลย ผิดหวังกับกัญชา แล้วก็ออกมาโจมตีว่ากัญชาไม่สามารถรักษามะเร็งได้ อยากให้อธิบายตรงนี้ว่า ทำไมมันถึงไม่ได้ ทำไมคนนี้เขาถึงใช้กัญชาแล้วไม่สามารถรักษามะเร็งได้นะคะ ก็อย่างที่แม่มดบอกนะเจ้าว่า ไม่ว่าจะการรักษาใดๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาเคมี ยาสมุนไพรอะไรต่างๆ การใช้นั้นจะต้องมีวิธีการ แม้กระทั่งยาเคมีเหมือนกัน วันนี้ท่านไปฉีดคีโมเข็มละ หนึ่งจุดสอง ล้าน เรามีลูกไข้นะคะ ใช้ใช้คีโมที่ดีที่สุดแพงที่สุดในโลก ก็ไม่มีการรับประกันว่าจะรักษาหายไหม หรือจะตอบสนองดีเท่าไหร่ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการตอบสนองของร่างกายของแต่ละบุคคลเหมือนกัน การใช้กัญชาเหมือนกันนะคะ เราก็ไม่ได้บอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย คนที่ใช้กัญชาในการรักษามะเร็งแล้วจะหายทั้งหมด มันขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัย ขึ้นอยู่กับสภาวะร่างกาย ขึ้นอยู่กับการตอบรับ อย่างยกตัวอย่างอย่างแม่มดเนี่ยค่ะ ที่แม่มดเนี่ยแพ้ เอ่อ ก่อนหน้านี้ก็คือแพ้ยาลดไขมัน คือคนอื่นกินได้หมด อาจารย์แม่กินได้ ญาติพี่น้องลูกพี่ลูกน้องลุงป้าน้าอาทุกคนรอบตัวนี่กินได้หมดเลย แต่แม่มดกิน กินแล้วแพ้เลย นะ ก็เลยทำให้กินยาลดไขมันมาได้ ต้องมานั่งทำสูตร ยาลดไขมันตีพลาพลัส เอ่อ เอ่อ Seven Miracle อย่างพวกเนี้ยค่ะ เพื่อลดไขมันในเส้นเลือด ลดไขมันพอกตับ แล้วก็เป็นตัวสำคัญในการรักษา เอ่อ มะเร็งตับ เห็นไหม คือคนเราอ่ะมันบ่เหมือนกัน แปลว่า ทุกวันนี้ในเรื่องกัญชารักษามะเร็งก็ มีการยอมรับทั่วโลกค่ะ มีทั้งงานจริง ไม่ใช่งานวิจัย แล้วก็เป็นเคสจริงนะคะ ทั้งจากอเมริกาจากทั่วโลกเลยนะคะ original ก็ เอ่อมาจากอิสราเอลมากกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว แล้วของไทยเราเราก็มีเคสเยอะแยะ เป็นเคสที่มองเห็นได้นะคะ ฉะนั้นก็อยากจะบอกว่ามันคือความหวัง มันคือทางเลือก มันคืออีกหนึ่งโอกาสที่เราจะตัดสินใจ การที่จะใช้ให้ถูกต้อง ถูกโดส ถูกวิธีการทุกๆอย่างมันมีเหมือนกันหมดนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลในความเข้าใจความรู้ในการใช้จริงๆ